เรามีถัง
Never trust a bilge rat.
Another one
I will carve my name into their skull.
ใช้ทางเคลียร์คีปฮะ เขาเอาผมเข้า ผมเข้าต่างโลกไปแล้ว ฝั่งนู้นมีตัวเดียวที่ตีไก่อ่ะ มาผมรอแล้วผมรอแล้ว เลือดแรงอ่ะ โหยืนแทงแนวหน้าแล้วกันครับเกมนี้
I found my hate in the fire.
แทงแนวหน้า ผมกำลังไปครับผมใจเย็นกันนะฮะ
I'll hack my way back the Isles remember.
ไม่นะจังหวะผิดนิดเดียวเอง
More powder.
อือหือ ผมมีมานา เฮ้ยโดนอะไรอ่ะโอ้ โดนเศษเสี้ยวของมีด โดนเศษเสี้ยวของมีด
I rarely forget and never forgive.
เศษเสี้ยวของมีด เขามีมีด เรามีอะไรฮะเรามีปืน รู้สึกไม่สมดุลเท่าไหร่ เอ๊ะยังไง ยิงเข้าไป
One more nail.
ต้องโดนอีกแล้วเหรอเนี่ย ต้องเปลี่ยนสายแล้วแหละ สายนี้ไม่ work แล้ว
A slow death will be their reward.
รู้สึกเบื่อคาตาจังเลยตัวพี
<laughs> ตัวคาตาเหรอ
ตัวอะไรยอ
เฮ้ย จะตายอ่ะ สวย นั่นคือยอมตายใช่ไหมนั่นน่ะ ใครจะเข้ามาตีถังนะ กินเลือด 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 โดนเผาอีกแล้ว ยิง โอเค เอ้า เดี๋ยว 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 เดี๋ยวเป็นอะไรกัน เป็นอะไรกัน ใจเย็น ใจเย็นกันนะครับ ไม่นะ ไม่นะ เขาจะเอาผมไปต่างโลก ไม่ไหวแล้วนะ ขายนี่ทิ้ง แล้วก็ดัตเบดมา ขอ damage แบบบึ้มบึ้มนะ คือดือ
ตลกดีว่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ยอริเขาบอกว่าเหมือนเขาขอ Black Shield มอร์กาน่ามา แล้วแบบมอร์กาน่าก็ใส่ให้คนอื่นหมดไงเข้าใจปะ
Cannons.
เอา
I'll burn it all down if I can't have it.
เอ๊ะ ยังไง ใครอวดใคร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวขิงสกินยังไงอ่ะเอ๊ะยังไงอ่ะ
ตลกอ่ะคือเหมือนเด็กงอแงอะคือเพื่อนไม่ได้ใส่
ตายงองแง โอ้โห เกมนี้ GG เดี๋ยวครับเดี๋ยวเริ่มเกมใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
Feel its pull.
ขำขำนุเออพี่ <laughs> โอ้ย ให้ตาย งงสุ่มได้มอร์กาน่าแล้วไม่น่าให้ อวด <laughs> เอ๊ะ ผมงง ไปทำอะไรอะไรเนี่ย
ยอลีกช่วยด้วย
ผมปวดท้อง <laughs>
ด้วยกูไม่อยากอ่านแล้วกูตลก
ผมไม่เอาแล้วผมจะปิดแชทแล้วตอนนี้ผมจะมิวออผมจะมิวออ ไม่ทุกคนผมจะมิวออแล้ว ไม่โดน เอ้า
กูขำจัดเลยยอลิกเขาตะกะเปรตจัด
เดี๋ยวค่อยไปดูในย้อนหลังนะ <laughs> ว่าพิมพ์อะไรกันบ้าง
ทำไมกูขำแล้วขำจัดเลยจริงๆตอนเนี้ยคือแบบ
<laughs>
คือมันเป็นเรื่องที่แบบเล็กมากเลยอะเข้าใจปะคือไอ้เหี้ย Black Shield เพื่อนอะเพื่อนใส่ให้ได้แค่คนเดียวเว้ยแล้วคุณจะงอแงอะไรอะ เออ
ไม่เป็นไรตอนนี้ GG นะครับผม
ไม่น่าจะ GG ได้อย่างเงี้ยไม่ใช่กู๊ดเกมดิ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอ๊ยเจ็บ หายไปเลย
ไม่กูตลกมันอะมันเงียบมันตะกะเปรต
<laughs> คือเขาจะเอาผมไง เปิดตี support ไป ตี support ไป ปากไปปากไป บุ้ง
เฮ้ยทำไมกูขำ ไอ้เอ็กซ์ด้วย
ไม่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 
ไว้ตา
เอาแล้วผมจะไปทางนู้นทำไมอ่ะ
Another voice like a
ขำหนักเลย <laughs> ไม่ตาย <laughs>
เฮ้ยแล้วกูต้องรู้ไหมเนี่ยกูต้องรู้
อะไรเนี่ย
กูต้องรู้กับมันไหมวะใครก็ได้ช่วยกูทีดิ บอกกูหน่อยดิกูต้องรู้กับมันใช่ไหม
ไม่นะ
เอ้ยกะไปจัด ขำ ล่าสุดกูคนเดียวไปแล้วเด้อ
ล่าสุดอยู่บ้านไปแล้ว
อย่าแกล้งนอน นอนไม่ไหวแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาล่าสุดอยู่บ้านไปแล้ว
สักพักก็
ล่าสุดอยู่บ้านไปแล้ว
ไม่เดี๋ยวสักพักก็จะไปลงกลุ่มดราม่า
เอาสิเอาลงเลยเอาลงเลยไม่เป็นไรหรอก
อยากดูเหมือนกันไม่ไหว เรื่องฮา
เอาลงเลยเอาลงเลยผมสนับสนุนฮะ <laughs> ผมก็งงเหมือนกันเอ๊ะยังไง
ฮาดีว่ะนั่งขำไม่ไหวแล้ว
A turned back deserves a knife.
ถ้าอยู่ในเปิดได้นี่ผมได้เลยนะเนี่ย
ได้ให้หมดอ่ะอยากตีไหนเอาปะล่ะ พี่พยายามยืนรอให้มันตีคอกัน
ผมได้ตอนนี้คือทำหน้าที่คือเคลียร์ creep ฮะ
Haven't seen blood yet.
ทำหน้าที่แค่เคลียร์ creep เฉยๆ เขาแฟนหนีแล้วเขาเฟด โอ้โหหายไปเลยฮะผม <laughs> ผมขำ <laughs> ขำแบบขำขำแบบขำเลย <laughs> ขำหนักมาก
ที่มาของเขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกมนี้ปล่อยเถอะ เล่นเกมหน้าดีกว่าง่ายสุด <laughs> คนละเรื่องเดียวกัน
ก็ใน feel ว่ากูคนละเรื่องเดียวกัน ตอนนี้คือกูขำมาก
เดี๋ยวผมจะไปทำไฮไลท์นะ สวัสดี GGWP ฮะ <laughs>